นิด
สู้สู้ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
สู้ไม่ถอยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเป็นกบฏยัง
ยังค่ะแต่ไม่อยากเลยได้ข่าวว่าของท่านรองทยาเป็นรุ่นสามแล้วไม่รู้รุ่นสี่จะมีชื่อหรือเปล่า
ไม่อินเทรนเลย จะเป็น ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมจะรับน้องรุ่นสี่นะคะเดี๋ยวรับน้อง อ้าวได้เวลายังเอ่ย
ค่ะก็ขออนุญาตประกาศไปก่อนรอเวลานิดนึงนะคะ
อ้าวขอแนะนำก่อน
ตอนนี้
อดีตสสตกงานแล้วเหมือนกันนะคะอดีตสสอนุชาบุรพชัยศรีจากเขตคลองเตยวัฒนาค่ะ
เจ้าของพื้นที่ค่ะวันนี้ก็มาดูแลด้วยนะคะ ก็ช่วงเวลารอนะคะก็ประกาศนิดนึงนะคะตอนนี้มีอาหารและเครื่องดื่มของมหาชัยนะคะคุณบิ๊กพงศธรนะคะนำเครื่องดื่มเกลือแร่มามอบให้ผู้ชุมนุมด้วยนะคะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ เรามีอาหารนะคะมีของมุสลิมด้วยนะคะมุสลิมบ้านป่ามาพร้อมกับข้าวหมกไก่หม้อใหญ่เลยนะคะอยู่ตรงระหว่างกลางถนนอโศกนะคะบริการฟรีให้มื้อเที่ยงของพวกเรากลุ่มมุสลิมรักชาติขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ครับและตอนนี้เวทีก็กำลังจะเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายๆเย็นๆจะมีจอใหญ่ทั้งสองข้างนะครับแล้วก็ทางด้านข้างถนนสุขุมวิทก็จะมีจอให้นะครับก็อดทนรอกันนิดนึงนะครับก็วันนี้เราก็ตั้งเวทีกันตั้ง